ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ในคลิป Battle วันนี้เป็นการ Battle หนึ่งที่น้องๆเขาขอมาผมเขาอยากเห็นนินจาสู้กันนะครับ พี่เลยแนะนำให้ไปดูหนังพีเรียดญี่ปุ่นไม่ใช่นะครับ ก็จะเป็น Nubatama ผมปะทะกับ Murakumo
หนังพรีเมียร์มีต้องนารูโตะป่ะ
พีเรียดพีเรียดพีเรียด
อ่า
ละครพีเรียดไม่ใช่พรีเมียร์ โอเค มา เริ่มเลย
ห้า
6เยอะมากวันนี้
อืม อืมผมเริ่มก่อน เดี๋ยวสบายใจเกิด
TNC 100%เลยเนี่ย
ซากุกิ ของฝรั่ง
แต่ก่อน จุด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 โอเค เปลี่ยนไปสีนะ2 3 4ได้อยู่มาเริ่มก่อนเข้าเทิร์นจัว อีกร้อย จบเทิร์น
อุ้ยรอด
รอเฉย
โซ
ไม่กล้าไม่กล้า อะไรอยู่ฉัน ไลท์ เข้าโซ่ไป 1 2 3 โอเค17
ไลท์จ้ะ อ่า
จบ
อ่ะแวน สี่
4โนกาโนกา แบนด้วยชุด
หายแล้ว
สแตน รอ ไลท์ คอตัวนี้สกิลคอร์บาร์หนึ่งก๊อป
เรียกตัวเอง
ใช่ก๊อปตัวเอง แป๊บนึงเดี๋ยววางอีกทีสับเด็กก่อน วางหลังแว่นนี่แหละง่ายดี อ่ะ19แวน
โนจ้ะ
เช็ค 1 2พลังข้างส่วนหนึ่ง อ่ะอันนี้21,000แวน
ห้า
โอเคจบ อือฮึฮะ ตัวหลักไม่ใช่เบรกไลท์ หน้าตามันคล้ายๆกันลืมหมดแล้วเนี่ย อือฮึ
ไอ้17ไอ้16ถูกแล้ว
โอ้
กลาง
หนึ่ง
กี่ใบ
ยังไม่เอาแดมใจลม
สีเดียวกัน
เอ้ยลืมกลับโทษทีมันต้องกลับได้กองนะ สแตนต่อ ติดพวกเล่นรอยอนเยอะ อย่างนี้แหละ ซิก
อือฮึ
โอเค คู่นี้แป๊บนึงนะอ่านก่อนเดี๋ยวค่อยตัดอีกทีหนึ่ง คู่นี้บอกว่า counter blast หนึ่งเข้าไปก็ถ้ามีเจียน หาใบที่เหมือนชื่อมัน2ใบเนาะ
ต้อง
พอลงเรียได้ มันบอก2ใบหรือไม่เกินวะ
ไม่เกิน
ไม่เกิน2ใบโอเค ก็ เรียโอเค
ต้องคว่ำด้วยไม่ใช่เหรอ
อ่ะเดิน มันต้องความปะ
คว่ำ
ความใช่ไหมโอเคงั้นไม่เรียก เจียนไว้ก่อนเจียนไว้ก่อนเฉยๆอ่ะ
เอาพลัง
ใช่ อ่ะ 20,000เฉยๆตัวนี้
อืม
ตีข้าง อยู่พลังข้างตีได้ 2-1วัน โอเคจบเทิร์นจบเทิร์น อือฮึ เปลี่ยนตัวด้วย อือฮึ
ตัวหลักของผมมันตัวนี้
อ๋อนึกว่าใช้ตัวนั้นเป็นตัวหลัก จริงๆตอนนั้นก็เล่นหลักได้แหละนะแต่ว่ามันใช้ยากไปนิดนึง
นี่กูก็
ฮะ
อีกฝั่งไม่ลงบนสนามกูก็ทำอะไรได้แล้วและนี่ก็กลับเด็กอีก
ก็กลับไงจะอยู่ทำไมล่ะ
มือกี่ใบนะ
แป๊บนึง7ยังไงมา ใช้เลยเปล่า
7ใบ
ใช่ แต่ว่าตายหรือเปล่าไงประเด็น
มันไม่ตายอยู่แล้ว
ใช่
คือ อ่ะ ตัดก่อน
โอกาสครับ อือฮึ กัน PG ไม่มีอะไร
ผ่านเลย
แฟน ก็ เติมมือไปก่อนก็ได้ ไอ เก็บ ไม่ เก็บอะไรก็ได้เก็บ <laughs> เลือกเอาเลือกเอา โอเค ดันขึ้นไป อันนี้26แวน หลังข้างที หลังข้างตัวจบแล้ว ไม่มีอะไร16 16 16โอเคตีใครก็การเนาะ
อืม อืม
อ่ะฮะ เล่นเล่นเหมือนกันทั้งคู่อ่ะช็อตแม่งเหมือนกันเลย
ใช่
ทำได้แค่นี้
ทำได้แค่นี้ มันจะตกใจอยู่17แวนเอ้ย18แวน ตีแวนจ้ะ
เข้า สแตน
พลังตาย15แวน
ผ่าน
16แวน
ลืมสแตน เล่นท่าไหนดีวะเนี่ย
ท่ายาก
สกิลเขาหนึ่ง
อือฮึ
ใช่ เป็นชื่อเหมือนวานชื่อเหมือนวาน นับก่อนเหลือกี่ตัว
จะบอกเลยว่าเหลือน้อย
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เล่นได้เยอะ มันบอกชื่อเหมือนแวนเนาะ
เลือกหนึ่งตัว เลือกหนึ่งชื่อดิ ใช่ป่ะ
เลือกแวนการ์ดของคุณหนึ่งใบก็มันเป็นคู่ไง
เออ
มันก็เป็นใบเดียวกัน
เลือก ได้ใบเดียวไงเลือกได้ใบเดียวถ้าเลือกเกรดสองก็ต้องเลือกเกรดสอง
เกรดสอง
นั่นแหละ
ไอซีโอเคเกรดสองแล้วก็อันนี้ลงโซบัสหนึ่ง
อ้าวใช้ใบเดียวเองเหรอ
ใช้ใบเดียวก่อน ลงโซบัสหนึ่ง ไม่ดิต้องลงนี่
อืม
ลง โซบัสหนึ่งคอนี่หนึ่ง ลง โตอีกหนึ่ง สอง สี่ จะมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้กับ
อืม
17แวน อันนี้เป็น31
โนครับ
ก็เดี๋ยว คิด
เอาไป
ดีได้
เอาอะ
17
ขอเท่าไหร่
อันนั้นได้นิดนึงขอ15,000
เอา
ตีแวน จบ
สไตล์
อือฮึ
ดี ดี
ปิดไม่ได้
สไตล์
ปิดไม่ลงปิดไม่ลง
ของมือ
เออ
หนึ่ง
อืม
มือกี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
7 ใบ18แบงกา
แต่ยังไม่ให้
ตีแวน 31
โอกาสโอกาส แดม
โต
อือฮึ
ตีแวน
โอเค ไป
เอาอะกีฬา
ธรรมดาน้องเอ้ย ไป ก๊อปฮาร์ด
อ่าฮะ
มีฮาร์ดให้กูก๊อปไหมเนี่ย ไม่มีไม่มีไม่มีอ๋อตกอยู่ที่พื้น
อ้าว ตกตกไปแล้ว
นี่ไงอยู่นี่ ช่างมันไม่เป็นไร
โอ้โห
ยังไงก็ต้องสไตล์มันไม่มีตัวเล่นอยู่ดี
เอาไปเลย
ขึ้น ตีแว่น26เอ้ย2มันยืนมือหนึ่งปะ
ใช่แล้ว
26อ่ะ
มือกี่ใบ
1 2 3 4 5 6 7 8 ครับ 3
นี่ครับ
ไม่ จบ
ผมนั่นคือไป
เอาลงได้นะ เอาลงได้นะ
เฮ้ยมันต้องได้เด้ พอ ความ ทิ้ง ของมือของใบ มา
เฮ้ยไม่สองวันไม่ถูกใจ
บวก1,000 อีก2 ใบ อ่ะขออีก2 ใบ ตีแวน
เท่าไหร่
ตีแวน
28,000
ใช่
ลดไป28,000
8,000 ได้เดียวเข้า
ตอนนี้ สองได้ บอกแล้วถ้าปิดได้นะ
ปิดไม่ได้เชื่อ ตี
อยู่ได้ปะ
อยู่ได้อีกโอ้ สี่แดมเลย ผ่านแล้วผ่านแล้ว
สแตน รอ
เอาขึ้นมือให้หมดเลย นี่ด้วย มือตาหลายแหละไปหาชีวิต ปิดไม่ได้
บอกแล้วถ้าปิดได้นะ
แสดงว่าชีวิตไม่มีเกรดสามบนมือเลยใช่ไหม
สไตล์ดีวะไม่สไตล์แล้ว สไตล์ดีกว่ามั้ง ก่อน
เดี๋ยวเอานะ
นะ ยังไม่ซองมันบาง
เอาเลย
เด็กไม่เอาหรอกซองมันบางเฉยสไตล์ดีกว่า
ไปเป็นไทย ชิรายุ เหี้ย
ไอ้ขี้แตกเลยข้าง โดนดิสแน่ 9,000 ข้างอ่านก่อนเลย
ปล่อย
แวน ไม่ได้มีห้ามกัด
อ้าว
โอเคอ่ะอันนี้ตี สกิลเขาหนึ่ง ไหน จิรายุเลย 41,000 วัน
โลกา
ชี้พลัง
โอ้ยมันจะโดนอีกที
ชี้พลัง
ปิดได้
ไม่ได้ ตาม ได้ไหม โอเคก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Nubatama กับ Murakumo เนาะ ก็เป็นไงบ้าง ก็เหมือนก็อะไรเรียกว่าไงมันก็ชิงตัดกันคนละอย่างอ่ะ
ใช่
ไอ้นี่ใช่ตัดไม่ได้นี่ก็เรียกเพื่อนไอ้นี่ตัดไม่ได้นี่ก็เรียกพวกแค่นั้นเองเนาะ
มันเป็น
มันเป็นดินจา ใช่ไหมนะครับนะก็ประมาณนี้ครับสำหรับ2 deck นี้ก็อนาคตไอเนี่ยของเสริมอีกยาวเลยกว่าจะออก ไอเนี่ย บล็อก3ก็มีของเสริมใช่แต่ว่ามันต้องมีของเก่า
เดี๋ยวก็มาแล้ว
trigger มันให้ไม่ครบนะครับนะก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามและชอบก็กดไลค์ติดตามกด subscribe นะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมทำ ต้มยำกุ้งให้พี่กินด้วยนะครับไม่ใช่
อะไรมาต้มยำกุ้ง
เอา subscribe ไง
อ๋อ
โอเคนะครับนะครับนะก็ฝากเพจเราช่อง Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Battle ดีๆอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอนสุดท้ายนี้ขอขอบคุณร้าน CJR เมกะบาซ่าชั้น 5 ผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปพวกเราสวัสดีครับ